เตรียมที่จะใส่บาตรให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมถอดรองเท้า ก่อนใส่บาตร สามารถที่จะ ถวายได้ในภายหลังหรือว่าถ้าแม่ครูบาอาจารย์ องค์สำคัญนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์ราชวชิระธรรมาจารย์ หรือหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม ได้เมตตา มาเป็นองค์ประธานสงฆ์ใน พิธีในงานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณตาคุณยาย ที่สวนแสงธรรมแห่งนี้นะครับ ก็ในทุกๆปี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถือว่าเป็น เรื่องที่ ทำได้ยากแล้วก็โอกาสที่องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านจะจะรับที่ดินจากจากท่าน จากประวัติก็ทราบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านเมตตารับที่ดิน แห่งนี้ไว้แล้วก็สร้างเป็นสำนักสงฆ์ที่สวนแสงธรรม ดำริของท่านว่าท่านอยากที่จะเร่งปฏิบัติภาวนาให้มากยิ่งขึ้น ก็จึงคิดว่าควรจะถวายที่ดินให้กับองค์หลวงตาพระมหา ให้มา พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการมอบที่ดิน ให้กับ วัดป่าบ้านตาดซึ่งท้ายที่สุดท่านก็ได้รับมอบที่ดินแห่งนี้ทั้งสองฟากนะครับ แล้วก็อนุโมทนาคุณยายในการที่ มอบที่ดิน ก็จะต้องถอดรองเท้าแต่เวลายังไม่ไม่ได้ถอดไปก่อนล่วงหน้าเสียเวลาดู อย่างนี้ เพราะฉะนั้น แล้วก็ยืนบนพื้นเท้าติดพื้นจะรู้สึกว่าสบาย ลองดูครับถ้าท่านไหนไม่เคยเอาเท้าติด ลองเอาเท้าติดพื้นดูนะครับ ก็ จะรู้สึกสบาย ก็อย่าลืมถอดรองเท้านะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือยังไม่ได้พูดประชาสัมพันธ์วันนี้ก็คือเรื่องของทรัพย์สินมีค่า เนื่องจากว่า การทำงานนี้มันก็มีสิ่งหลากหลายนะครับ ที่ ไม่ไหวอาจจะแฝงเข้ามาได้ก็ขอ ท่านนะครับอย่าวางไว้เพราะถ้าวางไว้ภาชนะนั้นมันจะกลายเป็นของบาป หมายถึงว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบ ด้วยความไม่เจตนานะครับก็อาจจะยกดูแลภาชนะนั้นๆของท่านเองด้วยนะครับถ้าไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุที่ว่ามีท่านไหนเห็นมีอาหารวางอยู่ก็ไม่ทราบว่าเหตุปัจจัยก็หยิบไปอาจจะ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ ครับส่วน เพิ่มเติมในเรื่องของอาหารนะครับอาหาร ถ้าท่านจะนำอาหาร ของท่านมาไว้ที่จะขึ้นประเคนนะครับจำกัดมากก็ขอให้ใช้ทางเดินด้านล่าง ทั้งซ้ายทั้งขวาของรอบๆศาลาเพื่อที่จะนำอาหารเข้าไปวางไว้ด้านหลังนะครับก็ขอความร่วมมือ
พูดค่อยไปว่า เวลาด่าให้คนอื่นเสียงดัง เวลาเชิญเทวดาพูดในคอมุมับมุมับนะ <coughs> นะศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปก็พระสงฆ์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล ความเป็นมาของ คนในครั้งพุทธกาล ในครั้งพระพุทธเจ้า เขามีมรหมีมหรสพในงานใหญ่ๆงานปีใหม่หรืองานสงกรานต์ในลักษณะอย่างนั้นในชุมชนมากแต่เขาไม่มีโอโลนะ แล้วเขามีแต่เสียงคน และมีบุรุษคนหนึ่งพูดในท่ามกลางประชาชนว่า ขอความสุขสวัสดีเป็นสิริมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้า ด้วยเถิด เขาประกาศทั้งสามครั้ง ทีนี้คนทั้งหลายเอ๊ะคำว่าสิริเป็นมงคลเนี่ยคือเรื่องอะไร ก็สนเท่กันโสเลกันในมวลมนุษย์นะ หาข้อยุติไม่ได้คนหนึ่งก็ว่า คำว่าเป็นสิริเป็นมงคลเนี่ยได้ยินเสียงเพราะๆได้มาเนี่ยแหละเป็นสิริเป็นมงคล แต่คนหนึ่งว่าไม่น่าจะใช่ เพราะบางทีมันอาจจะ มาในจุดเสียงเพราะๆมันอาจจะเป็นเสียงด่าก็ได้ออกมาจากนั่นน่ะจะเป็นมงคลได้ยังไง ผลที่สุดก็ได้เห็นรูปสวยๆงามๆมันนั่นแหละคือเป็นมงคลคนหนึ่งว่าไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่เพราะเห็นรูปสวยๆงามๆบางทีก็ เขาทำมากับกิริยาที่ไม่พึงปรารถนามันก็ไปเบ็ดไม่เป็นมงคลอีกอย่างเก่า ก็เป็นอันว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้น หาข้อยุติไม่ได้คือว่าคำคำเดียวนั้นว่าอเสวนา เเกี่ยวกับความเป็นสิริเป็นมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้านะ ตอนนี้พอมนุษย์โสเลกันจดจบแล้วไม่แล้วนะบัดนี้ภูมิลุกขะเทวดาที่มองไม่เห็นนะ เขาก็สงสัยอีกเหมือนกัน เอ๊ะคำว่าเป็นสิริเป็นมงคลที่มนุษย์ โสเลกันถกเถียงกันเนี่ย คืออะไรกันแน่วะ ก็เลยถกเถียงกันไปจนถึงภูมิลุกขะเทวดา จนถึงสัญจาตุมยามาตุจิตา ตะวติง จนถึงสวรรค์ จนถึงพระอินทร์พระอินทร์เป็นเป็นเป็นราชาของเทวดาเลย ไปถามพระอินทร์พระอินทร์โอ้ยข้าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันละวะ ปะเดี๋ยวข้าจะพาลงไปกราบพระพุทธเจ้าที่วัดป่าเชตวันมหาวิหาร ในคืนนี้แหละไปถามพระองค์ เพราะนั้นพระอินทร์ก็เลยนำเทวดาจำนวนมากลงมากราบพระพุทธเจ้าเวลาเที่ยงคืน พอมาถึงพระองค์ก็ถามว่ามหาบพิตรมาอะไร โอ้นี่นะ เขา มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ประกาศในที่ชุมชนสาธารณะว่า ขอความเป็นสิริเป็นมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้าทุกเมื่อด้วยเทิน คำว่าสิริมงคลคำนี้นะ อันไหนคือว่าเป็นสิริเป็นมงคลสำหรับตนเอง เออมนุษย์ก็เลย ถกเถียงกันคนและก็เทวดากันถกเถียงกันถึงสิบสองปีนะเออเป็นคำพูดคำเดียวนะ เทวดาถกเถียงกันถึงสิบสองปีนะ พระพุทธองค์บอกว่ามหาบพิตร อันนี้เป็นคำตรัสและเป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้าเท่านั้นพวกเธอทั้งหลายต้องตั้งใจฟัง พระอินทร์ก็ตั้งใจฟังเทวดาพระพุทธองค์บอกว่าฟัง อเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตัมมัง พวกเธอท่านอะไรเกิดมาอย่าพบคนพาลอย่าพบคนชั่วอย่าไปคบคนชั่วให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ ให้เว้นจากคนพาลคนใดผู้ใดเป็นคนชั่วอย่าไปเข้าไปใกล้ ถ้าไปใกล้คนใดก็เป็นเช่นคนนั้นแลต่อไปเพราะนั้นอย่าคบคนชั่ว ให้หนีห่างจากคนชั่วอเทวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันเสวนา ให้ ให้คบ บัณฑิตบัณฑิตนักปราชญ์ บัณฑิตนักปราชญ์ทุกวันนี้เป็นใครหลวงพ่อไปศีลห้าเนอะบัณฑิตนักปราชญ์ถ้าถ้าผู้ใด ไปคบกับศีลห้าเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กล่าวมุสาไม่ดื่มสุรานี่แหละคือนักปราชญ์หลวงพ่อว่านะ เออนี่แหละให้คบให้เข้าไปคบจุดนี้บัณฑิตานันเสวนาปูชาจะปูชนียานัง บูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่าไปบูชากวเลกวราชทุกวันนี้มัน เห็นรูปอะไรขึ้นมาแปลกๆกับบูชากัน <laughs> แต่ในหลักของพุทธศาสนาไม่ใช่นะลูกหลานนะ บูชาบุคคลที่ควรบูชา คนไหนที่ควรบูชาเป็นคนดีเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละ นี่แหละถ้าหากว่าบูชาอย่างนี้แหละเป็นมงคลอันอุดม นี่แหละเสวนาจะพาลานังบัณฑิตาเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตมัง และก็ทานันจะธรรมจริยาจายาตการนันจะสังฆโหให้การสงเคราะห์ญาติ และก็มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาและจะสังฆโห ให้เกิดมาจากพ่อจากแม่พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูบุตรธิดาอย่างดีส่งเล่าส่งเรียนให้ดี คือหน้าที่ของพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ส่งเรียนให้ดีแล้วลูกก็ต้องตอบแทนพระคุณหน้าที่ของลูกคืออะไร ไม่ใช่มีแต่หน้าที่ของพ่อของแม่ได้ หน้าที่ของลูกก็คืออะไรตอบแทนพระคุณพ่อแม่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงแล้วล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะ อย่างศรัทธาญาติโยมลูกหลานในวันนี้แหละนะคุณตาคุณยายล่วงลับไปแล้วพวกเราก็จะไม่ปล่อยปละละทิ้งใช่ไหมแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเนี่ยนะนี่แหละ หน้าที่ของบุตรธิดา เนี่ยแหละในมงคลสูตรให้ลูกหลานไปศึกษาดูนะอันนี้หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้ฟังได้ยินได้ฟัง ไอ้มงคลมงคลในมงคลสามสิบแปดประการนะแต่หลวงพ่อยกขึ้นมาเพียงสองสามประเด็นเท่านั้นเองอันนี้ก็เราเล่าให้ฟังแต่เมื่อนี้พระสงฆ์จะสวดเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อว่าเออเอามาจุดธูปเทียนบูชานะ เจ้าภาพมาจุดธูปเทียนอเสวนาจะพาลานังขึ้นคำนี้เลยนะปูชาจะปูชนียานัง เออเนี่ยนะเป็นมงคลอันอุดมเป็นมงคลอันสูงสุดนะลูกหลานนะไม่ใช่ว่าสวด ธรรมดาไม่ใช่สวดอ้อนวอนนะเป็นสวดการกล่าวแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชนเป็นคำพูดคำตรัส คำ กล่าวของพระพุทธเจ้าที่เป็นสิริเป็นมงคลนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะที่นี่นะ ตั้งใจฟัง หันนมยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาภางนมะการังกโรมาเส ลูกหลานอยู่ในความสงบนี่ <coughs> พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ พอจัดอาหารยังไม่ได้ฉันอิ่มแหละ อิ่มอาหารแหละ โอ้โห ฟุ่มเฟือยเหลือเฟือ อาหารการบริโภค เออนี่แหละ เป็นเพราะ คุณยายคุณตาของพวกเราคงมอง เห็นในอนาคตว่า คงจะเกิดประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาต่อศาสนชน ต่อพุทธบริษัท ที่ท่านถวายที่ดิน ไว้ในพระพุทธศาสนาเห็นไหมลูกหลานนะ ถ้าว่าท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ท่านคงจะปลื้มใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ เห็นพวกเรามาทำบุญอย่างนี้นะ ท่านคงจะปลื้มใจเหมือนกันนะ เห็นพุทธบริษัท ทั้งสองฝากฝั่ง หล้นหลามไปหมดนะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสครบรอบวาระ ยี่สิบ ปีการละสังขารของ คุณยายแพทย์หญิงอุไรวรรณ สุนทรลักษณ์และคุณตา นาวาอากาศเอกสกล รสานนท์ ผู้ถวายที่ดินสวนแสงธรรม จำนวน ยี่สิบเก้า ไร่แด่ หลวงตาพระมหาบัวยนะสัมปันโน ที่พวกเรานั่งอยู่ที่นี่นะ เป็น ผลงานของคุณตาคุณยาย ที่ถวายองค์หลวงตา สมัยโน้นนะสมัยใหม่ๆหลวงพ่อก็ทราบข่าวเหมือนกันนะ ยังเป็นท้องไร่ท้องนา ยังเป็นป่าสวน คุณยายของเราก็เนี่ยใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านไปศึกษาในสาย หลวงปู่พุทธทาส จากนั้นท่านก็มาศึกษาศึกในสายขององค์หลวงตา พระมหาบัว สมัยหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่บ้านตาดเป็นพระน้อยพระหนุ่ม ยังยังเห็นสองตายาย เข้าไปกราบคารวะหลวงตา ในวันนั้นไปลืมลูกกุญแจไว้ในรถอีกต่างหากตรงนั้นไป หลวงพ่อยังวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังไปเอาหาคนมา เปิดกุญแจรถว่างั้นเถอะ สองตายายลืมกุญแจไว้ในรถนะ นี่แหละหลวงพ่อยังจำไม่ลืม สองตายายได้ยังไปกราบคารวะองค์หลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดอยู่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่นี่ท่านก็ <coughs> มองเห็นมองไกลอย่างที่ว่าเนี่ยนะ ท่านได้ได้ถวายองค์หลวงตาและคงจะเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเพราะท่าน <coughs> ในใจของท่าน คุณยายท่านก็เน้นหนักเรื่องอบรมศิษยานุศิษย์ของท่านอีกต่างหากนะ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันยุคสมัยนั้น ท่านเน้นเรื่องจิตภาวนาแนวแถวของพระพุทธศาสนา จากนั้นก็เนี่ยนะแต่ก็ท่านได้ถวายสวนแสงธรรม ให้ถวายองค์หลวงตาถ้าคิดเป็นเงินทุกวันเนี่ยคิดถึงลูกหลานเนี่ย ไม่อยากจะคิดในเรื่องเรื่องราคงราคา มากมายมหาศาลทีเดียวล่ะ ที่ยังยี่สิบกว่าไร่
ฝั่งนี้ นะ ฝั่งฝั่งนี้เพิ่งเพิ่งโอนเสร็จไปเมื่อเมื่อก่อนเข้าพรรษา ค่าโอนไอเสียค่าธรรมเนียมไปสองล้านกว่า
อืม
ราคาราคาประเมินร้อยแปดสิบกว่าล้าน
ต่อไร่หนึ่ง
เนี่ยแปลงเนี้ย
ต่อไร่หนึ่ง
นะ
ต่อไร่หนึ่ง
ไม่ทั้งหมด
ทั้งหมดนี่นะโอ้ยังตีราคาน้อยเกินไปอยู่
และราคาประเมิน
เออ
ราคาประเมินกับราคาขายจริงมันต่างกัน
โอ้ เออร้อยแปดสิบกว่าล้านเนี่ยถ้าหลวงพ่อมีเงินหลวงพ่อก็จะซื้อเลยเลยเนี่ยวะ
ตอนนี้เป็นเป็นที่ธรณีสงฆ์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม
อีกร้อยปีพันปีใครจะยึดไปยังไงตรวจสอบได้ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ก็ต้องกลับคืน
อืม ใช่ แต่ก่อน รุ่นแรกก็เนี่ยถวายองค์หลวงตาท่านหลวงตาก็รับ เนี่ยพอรับ ไปแล้วเนี่ยทีนี้ก็ เขาก็โอนฟังฟังดูแล้วนะ กระทิงแดงเป็นคนโอนเนี่ย โอนโอนชื่อให้หลวงตา การชื่อโอนชื่อให้ส่วนบุคคลแพงนะ ไม่เมื่อไม่เมื่อโอนเข้าไปในสาธารณะโอนให้วัดนี่ ถูกโอนให้โรงพยาบาลให้ถูก โอนเข้าวัดวาศาสนาให้ถูกถ้าโอนเป็นส่วนบุคคลนี่โอ้ยหูฉี่เลย เนี่ยทีนี้ หลานของไอ้กระทิงแดงนะไปพูดให้หลวงพ่อฟังโอ้หลวงพ่อหลวงพ่อ ถ้าหาว่ามีคนถวายที่ดินในกรุงเทพนะถึงยังไงจะไปรับเนอะให้เขาโอนให้ด้วยอย่างนั้น เอ้าทำไมวะหลวงพ่อว่าทำไมวะ ค่าโอนสิบเก้าล้านนะทั้งฝากฟังเดียวข้างนี้นะ ผมได้จ่ายถึงสิบเก้าล้านนะ ข้างเดียวข้างนี้นะ ท่านว่าท่าน หลานกระทิงหลานกระทิงแดงนะโอ้ขนาดนั้นเลยเราก็ว่านะเรายังจำไม่ลืมเลยเหมือนกันเถอะ แต่ทีนี้ถ้าเราโอนอย่างเมื่อกี้เนี่ยท่านโอนจากชื่อหลวงตาใช่ไหมล่ะ เข้ามาสู่วัดวาศาสนาเนี่ยมาสู่ของสงฆ์เนี่ย ราคาถูกเพราะมันสาธารณะ ราคาโอนไม่แพงค่าโอนนะ ถ้าเราโอนกลับไปหาหลวงพ่อสุธรรมด้วยสิราคาดู จะแพงมาก นี่แหละพวกเราก็ได้เสวย ผลงานเสวยผลบุญของ คุณโยมคุณตาคุณยายองค์หลวงตาด้วย หลวงพ่อมาลำลึกมาเห็นทีไรหลวงพ่อยังลำลึกถึง บุญคุณบุพการี บุคคลผู้มีอุปการะก่อน คุณตาคุณยายองค์หลวงตา ที่ท่านได้รับที่ดินแปลงนี้ไว้ พวกลูกพวกหลานอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ได้มาพึ่งพาอาศัยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาทำบุญทำทาน อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนะ อบอุ่นนะ อบอุ่นแล้วก็ ผู้ใดใฝ่เข้ามาศึกษากันมีแต่ล้วนแต่จิตใจเบิกบาน เห็นไหมตอนเช้าลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยม วันไหนมาใส่บาตรทั้งลูกทั้งหลานยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั้งหมด ได้มาทำบุญทำทานนี่แหละจิตใจ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ใน กลุ่มของเราในพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนะ วันที่วันนี้ก็ถือว่า เป็นวัน วันหนึ่งที่จะจะจัดว่าเป็นวันมงคลเป็นแนวความคิดของคุณตาคุณยายแต่คุณตาคุณยายท่านก็ได้จากไปณวันนี้ ท่านยังไงยังไง คุณ ยายจิตใจของท่านเป็นกุศล ล้นหลามฮะ ท่านคงจะมองจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาหาลูกหาหลานอย่างพวกเราเหมือนกันนะวันนี้นะ เพราะว่า คุณยาย ทุกลมหายใจเข้าออกของท่าน มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมทั้งนั้นนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมมีแต่เรื่องสมาธิเรื่องภาวนาของท่าน ท่านไม่ใช่แต่ตัวตัวของท่านเองยังแนะนำศิษยานุศิษย์ของท่านอีกมากมาย แต่ท่านก็มองเห็นว่าทางว่าเรา ได้ล้มหายตายจากไปแล้วนี่ ใครเนาะจะเป็นคนแทนเราท่านก็มองเห็น มองไม่เห็นอีกเหมือนกัน ท่านก็จะได้ คิดว่า คงจะมอบให้องค์หลวงตามหาบัวก็คงจะ ยาวนานสืบทอดจากท่านไปคงจะเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ท่านจึงได้นะ มอบ แผ่นแผ่นดิน พื้นแผ่นดิน อย่างที่ได้พูดได้กล่าวให้กับองค์หลวงตาพระมหาบัวหลวงตาของเราก็รับ โดย โดยดี จากนั้นก็ท่านนพดลนะเป็นผู้ดำเนินการฟังๆว่านะ ดำเนินการตามกฎหมาย ค่าเอาน้ำเอาน้ำเอาไฟเข้าไปศูนย์แสงธรรม ในยุคสมัยนั้นเพราะท่านท่านนพดลท่านเป็นนายอำเภอเลย ท่านคล้ายๆเขาเป็นหัวหน้าเขตเลย ท่านเป็นหัวหน้าเขตในกรุงเทพเลยนะ จากนั้นท่านบวชบวชท่านไม่สึกเลยนะก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาพระมหาบัวน่าเสียดายท่านนะ ท่านต่อมาท่านก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าหากว่า ท่านไม่ป่วย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็เป็นกำลังหลัก ไม่ได้แพ้พวกเรากว่าพวกเราอีกต่างหากพวกเราว่าท่าน เป็นข้าราชการเป็นผู้รู้ทางกฎหมายบ้านเมืองเป็นผู้ มีศีลธรรมจริยธรรมพูดอะไรคงจะกว้างขวาง กว่าพวกเราไปอีกนะอันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะท่าน นพดลนันทโนวัดเขารับงาน วัดเขารับงานนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะอันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้พวก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนะหลวงพ่อได้ยินมายังไงได้ฟังได้ยินมายังไงเกิดมาเล่ามากล่าวให้ ลูกหลานได้ฟังเพื่อเป็นการสืบทอดแนวความ รู้หรือว่าแนวความที่ควร พวกเราควรจะรับรู้รับทราบร่วมกันนะ อะตอนนี้ไปก็ เราจัดอาหารก็ใช้เวลาตั้งนมนานแล้วตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนั่นสินะ และก็อุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณตาคุณยายแต่หลวงพ่อก็มั่นใจเกินร้อยแล้วว่า คุณตาคุณยายจิตใจของท่านเป็นกุศลนะท่านก็ไปสู่สุคติภูมิของท่านแล้วล่ะ แต่เอาเถอะนะพวกเราที่อยู่เบื้องหลัง ก็ มีแต่ มิทาว่าท่านมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นนะ แล้วก็ญาติโกโหติกาวงศาคณาญาติของเราถ้าท่านผู้ใดตกทุกข์ได้ยากโยก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้น ตลอดถึงภูมิลุกขะเทวดารักษาวัดวาศาสนา ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากันทุกๆท่าน แล้วก็พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน มีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ถ้าหากว่าพ่อพ่อแม่พี่น้องของเรา ยังทรงธาตุขันธ์อยู่ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าหากว่าท่าน ยังมีธาตุขันธ์ก็ขอให้เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาแล้วทีนั้นนี่นะครับรับพรนะทีนี้นะอุทิศส่วนกุศลอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแล้วนะนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะธามณิโชติ ระโสยะถา ชันตุสาภาโรโค วินาศตุมา เท คายุโก ภาวะภิวาทนาสีเลสนิจ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลายัญจะโคดาขินาดินาสังกัมหิสุปฏิทิตัง ทิตายาสาทานาโสอุปกปติ โสยติธัมโมจะยังนิดัสสิโต เปตานาปุชาจกตาอุลาลา ภิกขุนามานุปดินนัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตตสา โดคาโลคาปยาเวลาโสกาสัตุจุปันทวาอาเนกาอันตรายาปิวิ อาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลังเสียริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สตวัสสะ ภาวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังรักขันตุสาปเดวตา ตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกา รักขันตุสาปเดวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังรักขันตุสาปเดวตา สามสังขานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา